สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันแม่เนาะ ก็ในฐานะคนเป็นแม่นะพี่น้องเนาะ ก็เป็นห่วงเป็นใยลูกนะนี่ มาเองได้นะ แต่วันนี้ฝนตกเราก็ต้องไปส่งด้วยความรักและห่วงใยนะ ปล่อยให้กลับคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าฝนตกใช่ไหมพ่อ ถ้าฝนไม่ตกนะ จะให้กลับคนเดียวนะ ก็จากใจนะ จากคนเป็นแม่ทั้งหลายนะ ก็จะคงจะมีความรู้สึกแบบนี้นะอ่ะวันนี้นะ ตอนนี้ก็ได้เอารถนะ รถขึ้นรถพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ขึ้นรถปิกอัพเรียบร้อย มัดแน่นหนา ถาวร อ่ะ แน่นและแน่นละ ถ้าปล่อยให้กลับคนเดียว อะไรทั้งโน้ตบุ๊กนะ ไอแพด โทรศัพท์นะ เปียกฝนแน่นอนได้ทิ้งแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เอา มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ลูกไปเรียนไกลเราก็ต้องไปส่ง
อ่ะพี่น้อง
เป็นยังไงความรู้สึกเจ้า ลูกมาเองได้ แต่ขากลับฝนตกนะ
ตอน ตอนแรกก็ว่าจะ
ให้กลับเอง
ให้ กลับเองเพราะว่ามาเองได้ก็ต้องกลับเองได้นะครับ
เออ มันเก่งกว่าแม่แน่ๆมันมาจากร้อยเอ็ด
อืม แล้วทีนี้นะพอดีมันเมื่อเช้ามือฝน
เออ
ก็เลยอ่ะเราเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็ต้องอ่ะไปส่งนะครับพี่น้องนะว่าจะไม่ให้มานะ
อืม
เอฟ ซี ก็
บอกว่ามากับเพื่อนทีแรก
เขาเขาคิดถึงบ้าน
อืม
นะครับก็เอามาก็มาไม่ได้บอกพ่อหรอกครับพี่น้องเนาะ
อ่า
บอกบอกบอกแม่นะครับถ้าบอกพ่อพ่อไม่ให้มา
อืม
มาเปลืองค่าน้ำมันนะอยู่ที่หอนะตัวเองไปเรียนหนังสือก็ต้องอยู่ที่หออ่านหนังสือ
อืม เออ
อยู่ห้องนั่นแหละไม่ต้องไปไหน
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าจะมาบ้านเนี่ยต้องโทรมาขออนุญาตพ่อ
อืม
ถ้าพ่อให้มาก็ต้องมาถ้าพ่อไม่ให้มาไม่ต้องมา
อืม อืม
อย่างเด็ดขาด
โควต้าเดือนละหนึ่งครั้ง
เข้าใจไหม
โควต้าเดือนละหนึ่งครั้ง
มานี่มานี่
ไปไม่ได้เริ่มเป๊ะ
อ่ะ
อ่ะก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับพี่น้องเนาะผมทำคลิปได้แค่คลิปเดียวนะเพราะว่ามัน
สงสัยกินข้าวทั้งวัน
นะ
คลิปกินข้าวเลย
ใช่
กินข้าวทั้งวัน
เมื่อวานเนี่ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่ากินข้าวทั้งวันเนาะเมื่อวานนี้ก็เร่งงานนะครับพี่น้องจนไม่ได้เวลาทำคลิปเลยอ่าเร่งจน
เต็มกระโปะ
จนผู้รับเหมานะครับมามารับนะครับผู้รับเหมามารับเมื่อคืนนะครับลงสู่แม่ธรณี
<laughs> ขาวโพนโพน
สูบสูบลงไปสู่แม่ธรณีนะครับ
แม่เท่านี้สูบลงไปขาวโพนโพนเลย
ใช่ เขาคอนโทรลเลยไม่ได้เลยนะ เอฟ ซี
อืม
จนถึงตีสามนะครับจน
อืม
ถึงได้นอนนะครับโอ้เหนื่อยเหนื่อยนะครับพี่น้องเนาะในการ
เออ มันโลภนะพี่น้อง
อืม
ขึ้นไปห้าทุ่มหยอดแล้วสี่แถวเอ้ามันยังหยดติ๊ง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 อยู่
ตอนนี้ ได้เวลานะไปส่งน้องมาต่อยนะ
ไป
ไป ก่อนที่
อะอะไรนะ
ก่อนที่จะ ไปส่งน้องมาต่อยน้องมาต่อยเป็น ยังไงไม่รู้รับรับล่อล่ออยู่นะ เอฟ ซี
ไม่ได้รับรอสักนิดเลย
นะ
เอาไป
อะไรเข้ามาใน
อ๋ออันนี้ทีมอะ ตากล้องเดินได้ก็เข้ามาสิ
วันเหย
ก็ไม่มีน้อง
ดูพี่น้องทำอะไรอยู่ในบ้าน นะครับนี่คือ
เออขออะไร
ในบ้านนะฮะ ของพวกเราโอ้วันนี้นะครับเป็นวันแม่
ยุ่งนู้นก็ได้
นะครับ
เอาไฟขึ้นมืดแท้
เออทำไมไฟมัน
ไม่ เอาไม่เป็นไร
แจงจะนี่
มันสว่างแค่นี้
นั่งดีๆ
นะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ก่อนที่น้องมาต่อยเนาะจะเดินทางไป โรงเรียนนะครับวันนี้ก็จะมา
เพื่อก็ได้
ไหว้นะครับ พ่อไหว้ไหว้แม่เนาะไม่ใช่ไหว้พ่อนะฮะ ไม่ใช่วันพ่อนะครับ
เก้า
เอา แม่เป็นแม่เนาะ แม่ก็คือลูกนะตั้งใจเรียนขยันอดทน มันก็ได้หน้าที่การงาน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง เพื่อเรียนให้จบแล้วดูเด้อตั้งใจ
คนละค่ะ
ถึงกับน้ำตาไหลครับทุกท่าน ซึ้งในรสพระธรรม
ล้างแต่ว่าหาวนอน
อ่ะตอนนี้ก็ ลูกทั้งสองเนาะก็ล้าง เท้าให้แม่นะครับ
มีได้มือแล้วฝนตกกี่ละเพาะ
น้องไอเดียก็ปวดฟันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ย
เนาะ
มันก็เป๊ะไปแล้ว
อีเปะ เอาลงไปเลย มันเป็นพาอยู่ อ่ะเพื่อไอเดียเก็บอ่ะ
อืมแล้ว แล้วทีนี้ล้างหน้าบ่
เอาไปรดต้นไม้สิ
โอ้นึกว่าเอาน้ำล้างเท้าไปล้างหน้า
ไปเดินทาง
ไปเดินทาง
ไปโรงเรียน เอาไปที่เดินนี่ไอเด็กเก็บไหม มันเป๊ะได้รู้นี่พลาด
เดี๋ยวสมมติว่า
ก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปนะ
เพื่อนเราก็หก
ภายในบ้านนะให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกัน นะครับ
มีเมนเห็นหรอบ่
เอาไปปลูกอันนี้
ป้าปัดจะเธอละเมื่อไร
ไป โอ้มืดตึ๊บมาเลย
ป้าเธอเหยียบเกือบแม่นี่นะ ไอ้ดีบ่พอเราไม่เหยียบเกือบนี่
พ่อนี่แหละ พี่น้อง
มันจะเอาภาพอันนั้นบ่
วันนี้พายุเข้านะครับเอฟซี
เอาผ้ากันฝนบ่
นะ
มันมีในบอลแต่ว่า
พายุเข้านู่น มืดมืดตึ๊บมาเลยครับพี่น้องเอ๋ย เก็บของเอ่อขึ้นรถหมดแล้วยัง
เอาของขึ้นแล้วบอก แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กเอาหมดแล้ว
อืม เออ อย่าลืมเด้ออย่าลืมของเด้อ เก็บให้ ครบนะ พี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ย นะ ก็ดีหน่อยเนาะ ถนนทางเข้าบ้านนะครับก็เป็นถนนทางคอนกรีตนะครับพี่น้อง อ่าก็ ลำบากแค่นิดเดียวเนาะก็ไม่เป็นไร นะครับ เอฟ ซี เนาะ ดีกว่าปีที่ผ่านมาเนาะ จนถึงนู่นเลยนะฮะรถเข้าออกไม่ได้นะครับปีนี้โอ้แค่นี้สบายนะครับ รถก็ต้องอุ่นเครื่องนะฮะ เอฟ ซี อุ่นเครื่องนะ วันนั้นที่พวกเราเนาะ ไป เซ็นเอกสารให้น้องมาต่อยเนาะก็ทำการเปลี่ยน ยางรถนะครับ <laughs> สองเส้นด้านหลังนะครับพี่น้องด้านหน้านี่งบ ยังไม่มีนะฮะก็เลยเปลี่ยนสองเส้นด้านหลังก่อน นะครับ อ้าวโอเคครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ย นะคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ